ป๊า พิลึก มีจักดอก โอ้โห เป็นจุ่มเลย เบิ่งเด้อ หนึ่ง สุดยอด สวยมาก สอง สาม สี่ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องก้อยแก้วสาวสกลคนพลัดถิ่นนะจ๊ะ คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้ก้อยว่าสิพากันย่าง พาลูกๆ เด็กๆ ผู้ข้างหน้าไปเบิ่งเห็ดนะจ๊ะ ไปย่างเบิ่งเห็ดผึ้ง ย่างลัดป่ายางไป มื้อนี้ไปกับลูกๆ สองโตเด้อจ้ะ ไอ้พงษ์บ่ได้ไปนำ พอดีตัดยางเพิ่งแล้ว นางกะให้นางพักผ่อน เดี๋ยวก็สิได้ตื่นมาเก็บยางเนาะจ้ะ ก็เลยอันนั้น ก้อยก็เลยสิย่างไปกับเด็กๆ ข้างหน้า มื้อนี้ก็มาสองโต อีกสองโตก็นอน ตัดยางเมื่อคืน <laughs> ก็นะย่างลัดสวนยาง ลัดป่าทุเรียนไป อันนี้ก็ฮอดจ้ะ ใกล้ๆ บ่ไกลไปเลย มุกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มุก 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 โอ้ ลูกชายก็ยืนท่า ฮอดแล้วจ้ะ มาฮอดแล้วก็ โอ้ย ลงเล่นน้ำแล้ว โอ้ย เมื่อยหลาย มากะเจออยู่จ้ะ แต่บ่รู้ว่าสิหลายบ่หลายเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่กำลังขึ้นเลย ตุมุติมิอยู่ พี่น้อง บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่ได้หลายเนาะมื้อนี้ เข้ามากะเจอ เห็นข้างหน้านำจ้ะ เห็นข้างหน้า สองดอก สองดอก มานี่ก่อน นี่ดอกหนึ่ง ป๊าด ดอกงามๆ เลยจ้ะนี่ ตรงนี้หนึ่งดอก อุ้ย พี่หนึ่งดอก หนึ่งดอก นี่ เห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวค่อยมาตัดขาอยู่เฮือนนะจ๊ะ อู้ นี่หนึ่งดอก เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบเหยียบ บ่เห็นจ้ะ ต้องหาดีๆ ต้องแนมดีๆ นี่กะเป็นกระชังเพิ่นเลี้ยงปลาเนาะจ้ะ โอ้ย ป่าหลายหลาย นี่ดอกหนึ่ง ป๊าด ดอกบักใหญ่ ขาบักอวบๆเลย อู้ มีสองดอก พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ แกงแซ่บเด้อเห็ดอันนี้ เพิ่นบ่ขม ไป ไปเบิ่งข้างหน้าอีก สิมีหรือบ่มี โตโน่ไปทางใดมุกซา หึ ไอ้โน่ไปไส แล้วจ้า หลายดอกอยู่จ้ะ ข้างหน้าก็มี นี่ หนึ่งดอก สองดอก ข้างหน้าก็มีจ้ะ นี่ดอกน้อยๆ สามดอก อุ้ย พอดีแกงเลย ดอกส่ำนี้ สี่ดอก ว้าว สวยๆ นู่นๆๆๆ ข้างหน้านู่น โอ้ ดอกบาน ดอกเฒ่าแล้วก็มีจ้ะ โอ้ มีหลายดอกเลย แตกเหมือนดอกไม้เลยน้อง อู้ ยังสวยอยู่เด้อจ้ะนี่ ดอกนี่ โอ้ เน่าแล้วดอกนี่ นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก มื้อนี้มาเก็บผู้เดียวเด้อจ้ะ มากับเด็กๆ โตโน่จักไปไสแล้ว โตโน่เด้เนาะ ข้างหน้า โอ้ โห เต็มมือแล้ว ป๊า เบิ่งดอกนี้ โอ้ อย่างสวยอะ พี่น้อง เบิ่ง ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขาบักใหญ่อวบๆเลย หมานอยู่บ่ หลายอยู่บ่เนาะ มาเบิ่งจุ่มนี้จ้ะ สามดอกเลย ป๊า ก้อยก็อยากตัดขาเพิ่นไว้อยู่ มันตัดบ่ได้เนาะจ้ะ ถือกล้องมือนึง ถือกล้อง โอ้ ดอกนี้ เกือบไม่เห็นนะเนี่ย ดีนะที่มาดู มีแต่ดอกสวยๆเลย ข้างหน้ามีอีกไหม ข้างหน้ามีอีกไหม ก็สิย่างไปเรื่อยๆ อุ้ย เห็ดถ่าน เจอเห็ดถ่านค่ะ เจอเห็ดถ่าน เน่าไหมเนี่ย ได้อยู่ มีดอกเดียว อุ้ย ออกเป็นหมู่เลย อุ้ย นี่เน่าแล้ว นี่ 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 ข้างหน้า ป๊าด ออกเป็นจุ่มเลยพี่น้อง สามดอกพุ้นเด้อนี่ สามดอกนู้นเด้อนี่ สอง สาม นี่ นี่ดอกหนึ่ง สี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ห้า ป๊าด เดี๋ยว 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 เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง แต่ว่ามุดอยู่ โอ้โห เนี่ย เนี่ยพี่น้อง สามดอก ขายาวๆ ปานนางแบบเนาะนี่ ขายาวปานนางแบบ อู้ เห็ดถ่าน เน่า ดอกบักใหญ่ เน่าเฟี้ย แต่ว่าก็เห็นอยู่ดอกนี้ เห็ดถ่าน ดอกนี้น่ะ ยังสวยๆอยู่เลย เนี่ย อุ้ย มีกิ้งกือ มีกิ้งกือพร้อม ขอ <laughs> ญาติบงกือกิน ป๊าด เห็ดถ่านดอกบักใหญ่ บ่ขึ้นเป็นหมู่เนาะ มีดอกเดียว โอ้ย ว้าว ป๊า พี่น้อง ว้าว ป๊า พิลึก มีจักดอก โอ้โห เป็นจุ่มเลย เบิ่งเด้อ หนึ่ง สุดยอด สวยมาก สอง สาม สี่ ห้า เต็มมือ เต็มมือ หก อุ้ย หัวหลุด หัวหลุด เจ็ด แปด ป๊า จุ่มเดียว แปดดอก เหลือเกิน สวย <laughs> เจอเห็ดถ่านอีกแล้วจ้า ดอกกำลังงามเลยนี่ หนึ่งดอก เดี๋ยวก็เห็นเห็ดผึ้งนำจ้ะ ดอกกำลังงามเลย มา เห็นพอดี นั่งลงแล้ว เห็นเห็ดผึ้งนำ เอา ยืนขึ้นแล้วสิเห็นบ่เนาะบัดนี้ ไปทางใดแล้วเนาะ เห็ดผึ้งดอกดำๆเลยจ้ะ เอา ขออนุญาตส่องก่อนนะจ๊ะ โอ้ นี่เด้ <laughs> มันอยู่ใต้ใบไม้ บ่เห็น พี่น้อง ต้องส่องก่อน หมดหรือยัง อู้ เห็ดถ่านก็ออกหน่อยออกต่อย น่าจะออกเป็นหมู่เยอะๆหน่อย เนี่ย เห็นอีกแล้วครับหนึ่งดอก ย่างผ่านนะแต่จันอยู่นี่ บ่เห็น ย่างลงมาก็เห็นอีกคือเก่า สองดอก สองดอกคู่กันงามๆจ้ะ เดี๋ยวก็สิได้เมือแล้ว ย่างไปย่างมา เริ่มบ่อยากเจอแล้วจ้ะ บ่อยากเห็นแล้ว ก็สิย่างเบิ่งไปเรื่อยๆอีกเนาะ ต้องแนมดีๆ ต้องเบิ่งดีๆ นั่น มันขึ้นอยู่ในนะ คันคูสะ นี่ สองดอก สวยๆ ชุบ เอา สิลงน้ำบะ ไปไหม ลงไปเล่นได้ไหม ไป ลงไปอาบน้ำ จักหน่อยแม่พาเมือเลย เจอเห็ดถ่านอีกแล้วหนึ่งดอก โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเจอทีละดอกจ้ะ เพิ่นหมดช่วงเพิ่นออกแล้วเนาะ ช่วงที่ออก โอ้ ได้มื้อสองตะกร้าก็มีจ้ะ บางมื้อ เมื่อยแล้วบ่ ปะ แม่พาเมือปะ เมื่อยแหละ เมื่อยแล้วแล่นบ่อยู่บ่เซา แล่นเล่นอยู่ ออกมาจากป่าเห็ดแล้ว บัดนี้ก็กะสิย่างเมือเฮือนนะจ๊ะ กะสิลัดสวนยางไป สองฝั่งทางนี่ก็เป็นป่าทุเรียน สวนทุเรียน ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบอนสีหลายๆจ้ะ อยู่ในสวนทุเรียนเพิ่นเด้อนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่หวงดอก <laughs> มันบ่อึดเนาะจ้ะ บอนสีลายนี้มันบ่อึดจ้ะ เต็มมืดพุ้น ไปทั่วเลย อยู่ในสวนยางก็มี พู้น สวยๆเลย บอนสี เด็กๆก็ย่างเมือก่อนล่ะ มาเบิ่งผลงานเห็ดของเรา เห็ดที่ก้อยไปเก็บมาเนาะจ้ะ ก็ได้อยู่เด้อ ได้แกงหนึ่งอยู่ แกงกินเที่ยง ซดน้ำฮ้อนๆ ใส่ผักอีตู่หอมๆจ้ะ พอดีมีผักอีตู่พอดีเลย เห็ดถ่านก็ได้บ่กี่ดอก นี่ มันบ่แม่นยามเพิ่นเนาะ ดอกเห็ด เห็ดมีแต่ดอกพอดีแกงเลยจ้ะมื้อนี้ เอานะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยและครอบครัวให้คลิปต่อๆไปในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า